อ่าสวัสดีครับ อุบาสก อ๋อผมคนเดียวอุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย อ่าก่อนที่เดี๋ยวเราจะบูชาสักการะด้วยอามิสบูชาเหล่านี้นะครับ แล้วก็ประทักษิณอ่าที่นี่เป็นมกุฏพันธนเจดีย์เป็นที่ที่ถวายพระเพลิงศพ สรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก่อนที่เราจะถวายอามิสบูชา เราก็มาฟังธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางแก่การที่จะปฏิบัติบูชา การที่ฟังธรรมะด้วยความศรัทธา มีความเชื่อ มีความเลื่อมใส แล้วก็มีปีติปราโมทย์ ก็จะเป็นปัจจัยแก่การที่อบรมจิตสิกขา แล้วก็ปัญญาสิกขา สักการะที่เรานำมาบูชานี้ก็ราคาก็ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนะสิ่งที่นำมาบูชาเนี่ย ทั้งดอกไม้ ทั้งธูปเทียนของหอมนะบาตรไตรจีวร ธงก็ ไปซื้อตามสถานที่ต่างๆนี่หาไม่ได้นะ ก็เกิดจากเรี่ยวแรงวิริยะ เกิดจากศรัทธานะของหลายๆคนที่ร่วมกันทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะคิดเป็นมูลค่าก็หามูลค่าประมาณไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วที่ประมาณไม่ได้นั่นน่ะ คือจิต ที่ศรัทธาที่ทำให้มีการกระทำวัตถุสิ่งเหล่านี้ นั่นก็เป็นลาภของเราอย่างมากเลยที่เราเนี่ยได้ลาภแปลว่าได้นะ การได้ที่ประเสริฐสูงสุด ในศาสนาเนี่ยนะท่านแสดงว่าเป็นการได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย เพราะว่าเราจะได้ลาภได้ทรัพย์ยศชื่อเสียงวัตถุอะไรต่างๆนะครับ ไม่ประเสริฐเลย สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปในการที่จะทำให้ออกจากวัฏฏะ ไม่ได้เป็นที่พึ่งอย่างถาวร แต่ว่าการได้ศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีที่พึ่งอย่างถาวร เพราะฉะนั้นเราก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ลาภและนะความประเสริฐก็คือการได้ชีวิตความเป็นมนุษย์มา แล้วก็ยังพบพระรัตนตรัย แล้วก็ยังมีศรัทธาในการที่จะเลื่อมใส แล้วก็ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยมากขึ้นมากขึ้น เพื่อที่จะอบรมไตรสิกขานะครับ ทัศนานุตริยะชื่อว่าเป็นการเห็นที่ประเสริฐ เราก็ได้มาเห็นนะ ใช่ไหม ถึงแม้เราไม่ได้เห็นรูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มาเห็นสังเวชนียสถาน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสังเวคะ สังเวคะคืออะไรนะ จำได้ไหม สังเวชหรือว่าสังเวคะ หมายถึงโอตตัปปะที่สัมปยุตด้วยญาณนะครับ โอตตัปปะที่สัมปยุตด้วยญาณหมายถึงความเกรงกลัวต่อภัยคือบาปอกุศลทั้งหลายที่เป็นไปพร้อมกับปัญญา น้อมไปในการที่จะเจริญไตรสิกขาให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้น ทัศนานุตริยะเราก็ได้มาเห็นนะครับ ได้มาเห็นที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาเห็นต้นโพ ที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาเห็นพระแท่นวัชระอาสน์นะที่ยังมารให้หวั่นไหวให้พ่ายแพ้ไปนะมาเห็นที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถวายพระเพลิงสรีระศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย นะทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงปรินิพพานในที่นี้นะเดี๋ยวเราก็จะไปยังที่ประสูติแล้วก็ที่ที่แสดงพระธรรมจักรสังเวชนียสถานเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่กุลบุตรกุลสตรีทั้งหลายควรแก่การที่จะทัศนานะเป็นทัศนานุตตริยะซึ่งจะเป็นปัจจัยให้เรามีศรัทธาตั้งมั่นยิ่งขึ้นแล้วก็ประกอบกุศลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นเป็นที่พึ่งของเรา เราก็มีสวนานุตตริยะด้วยเพราะว่าในระหว่างที่เราเดินทางมาเราก็มีการฟังธรรมะนะครับมีการสนทนาธรรมะตลอดซึ่งก็จะเป็นปัจจัยทำให้ศรัทธาของเราก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะ แล้วการที่เรามีการศึกษามีการใคร่ครวญธรรมมีการสาธยายธรรมก็ยังเป็นสิกขานุตตริยะนะการศึกษาใดๆก็ไม่ได้ประเสริฐเท่ากับการศึกษาเพื่อจะให้ศีลพอกพูนมากขึ้นเราสมาทานศีลกันทุกวันนะครับเพื่อจะให้จิตมีสมาธิตั้งมั่นนะขัดเกลาละคลายจากนิวรณ์เพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้มีปัญญารู้ความจริงว่าสังขารทั้งหลายคือร่างกายจิตใจของเรานั่นแหละไม่เที่ยงหรอกนะแปรปรวนเหมือนกับอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผู้เป็นเอกบุรุษในโลกก็ยังสูญสลายยังแปรปรวนยังถึงความไม่เที่ยงดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะก็มีสถานที่ถวายพระเพลิงสรีระของพระพุทธเจ้าอยู่เบื้องหน้าของเราเนี่ยนะครับนะเป็นสักขีพยานว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกในสามโลกนะครับไม่ว่าเป็นโลกมนุษย์โลกรูปพรหมหรือว่าอรูปพรหมก็แล้วแต่นะก็ยังถึงความแปรปรวนไม่เที่ยงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เหลือเหมือนกันนะในก่อนที่เราจะสูญสลายร่างกายจิตใจของเราจะสลายไปจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปอยู่ที่อื่นเราก็พยายามทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อตัวของเราเองให้มากที่สุดนะแล้วก็เป็นไปได้เราก็เกื้อกูลต่อบุคคลอื่นๆด้วยโดยการน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกกล่าวนะแนะนำบุคคลที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือญาติพี่น้องพวกพ้องของเรานะครับ ตอนนี้เรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่นี้ก็คือมกุฏพันธนะเจดีย์ เป็นที่ที่ถวายพระเพลิงสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับซึ่งตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้นทรงเปล่งปัจฉิมวาจานะครับพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี้เป็นพระปัจฉิมวาจาของพระตถาคตตลอดสี่สิบห้าพรรษาพระองค์ก็ทรงมีจิตตชรูปนะครับมีสัทธะที่เกิดจากจิตเปล่งวาจาตลอดเวลา ขณะที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบรรทมขณะที่ไม่ได้เข้าสมาบัติพระองค์ก็จะทรงเปล่งวาจาตลอดเวลาในการที่จะแนะนำในการที่จะสั่งสอนในการที่จะเปิดเผยประกาศธรรมธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนั้นให้ตื้นให้เป็นประโยชน์แก่สาธุชนทั้งหลายจนกระทั่งสี่สิบห้าพระพรรษานะครับก็ทรงตักเตือนนะบอกกล่าวแนะนำเป็นครั้งสุดท้ายว่าอย่าประมาทนะพวกเธอ นะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็ไม่ทรงเปล่งวาจาอีกแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าปฐมฌานออกจากปฐมฌานแล้วเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานแล้วเข้าตติยฌานออกจากตติยฌานแล้วเข้าจตุตฌานออกจากจตุตฌานแล้วทรงเข้าอากาสานัญจายตนะออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าวิญญาณัญจายตนะออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าอากินจัญญายตนะออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้วเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้วทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธก็คือเข้า รูปฌานนะอรูปฌานแล้วก็นิโรธสมาบัติอันนี้เขาเรียกว่าอนุปุพพนิโรธ นะความดับเก้าอย่างนะครับ ความจริงที่แสดงไว้มีเท่านี้แต่ว่าทรงเข้าสมาบัติอื่นอีกนับโกดนับแสนโกดเลยนับไม่ถ้วนเลยนะครับแต่ที่แสดงตอนจะปรินิพพานเนี่ยก็คือรูปฌานอรูปฌานแล้วก็นิโรธสมาบัติ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วหรือท่านพระอนุรุทธกล่าวว่าอานนท์ผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่เสด็จปรินิพพานทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ สัญญาเวทยิตนิโรธก็หมายถึงการดับสัญญาและเวทนา เพราะว่าเวทนากับสัญญานี้เป็นจิตตสังขารนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการดับสัญญาเวทนาก็คือดับจิตนั่นเองอันเดียวกันนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้วก็เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้วก็เข้าอากินจัญญายตนะออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติแล้วก็เข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วก็เข้าอากาสานัญจายตนะออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้วก็เข้าจตุตฌานออกจากจตุตฌานแล้วก็เข้าตติยฌานออกจากตติยฌานแล้วก็เข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานแล้วก็เข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วก็เข้าทุติยฌานอีก ออกจากทุติยฌานแล้วก็เข้าตติยฌานออกจาก ตติยฌานแล้วก็เข้า จตุตฌาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าออกจากจตุตฌานแล้วเสด็จปรินิพพานในลำดับแห่งการพิจารณาองค์จตุตฌานนั้นก็คือมีปัจเจเวคขณญาณนะครับออกจากจตุตฌานแล้วก็ปัจเจเวคขณญาณในลำดับแห่งปัจเจเวคขณญาณก็ดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระสาวกทั้งหลายพระอัครสาวกพระนางมหาประชาบดีโคตมีนะครับพวกนี้เวลาจะปรินิพพานก็จะเข้าสมาบัติแบบนี้นะครับก็คือเข้ารูปสมาบัติเข้าอารูปสมาบัตินิโรธสมาบัตินะแล้วก็ปรินิพพานแต่ของพระพุทธเจ้านี้จะเข้าย้อนเข้าแล้วก็ย้อนนะย้อนลำดับอีกทีหนึ่งจะดับขันธ์ปรินิพพานหลังจากออกจากจตุตฌานแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วพร้อมกับการปรินิพพานได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เกิดความขนพองสยองเกล้าน่าสะพรึงกลัวทั้งกลองทิพย์ก็บรรลือลั่น ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วพร้อมกับการปรินิพพานท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวคาถานี้ว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก แม้แต่พระตถาคตผู้เป็นศาสดาก็เช่นนั้นหาบุคคลผู้จะเปรียบเทียบมิได้ในโลกเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระกำลังยังเสด็จปรินิพพาน เพราะฉะนั้นก็สัตว์ทั้งหลายจะมีคุณเทียบเท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีเลยแม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีคุณเลิศประเสริฐไม่มีใครเทียบเทียมก็ยังจะต้องดับขันธปรินิพพานผู้อื่นก็จะต้องเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครที่ยังยังมีอาสวะกิเลสอยู่ก็จะไม่เรียกว่าดับขันธ์ปรินิพพานนะครับจะเป็นการดับขันธ์แต่ว่าไม่ปรินิพพาน เพราะว่าถ้ายังมีอาสวะกิเลสอยู่อาสวะนั้นสร้างขันธ์ต่อขึ้นมาอีก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีขันธ์ก็เท่ากับมีทุกข์ที่จะหมดทุกข์ก็คือจะต้องดับขันธ์แล้วก็ปรินิพพานด้วย ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วพร้อมกับการปรินิพพานท้าวสักกะจอมเทพได้กล่าวคาถานี้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาย่อมเกิดขึ้นและดับไปความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นได้เป็นสุข ทุกคนเนี่ยในที่นี้นะครับ เป็นสังขารทั้งนั้นเลย นะจิตวิญญาณรูปของทุกคนเป็นสังขารสังขารแปลว่าสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งนะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเกิดดับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยยังจะต้องเข้าสู่ความดับความแปรปรวนเพราะว่าทุกคนนั้นเป็นสังขารนะครับการเข้าไปสงบระงับสังขารคือไม่ต้องมีการเกิดดับไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงของรูปธรรมของนามธรรมของชีวิตของร่างกายของเราอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าทุกคนยังจะต้องทุกข์อยู่ นะถ้าใครปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ก็คือจะต้องดับสังขารนี้ก็คือร่างกายจิตใจซึ่งเกิดจากอวิชชาตัณหาถ้าจะดับสังขารได้ก็ต้องดับอวิชชากับตัณหาให้ได้ ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วพร้อมกับการปรินิพพานท่านพระอนุรุทธะได้กล่าวคาถานี้ว่า พระอาสาสะปัสสาสะของพระมุนีผู้พระทัยตั้งมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวปรารภสันติทำกาละมิได้มีแล้วพระองค์มีพระทัยไม่หดหู่ทรงอดกลั้นเวทนาได้แล้วความพ้นแห่งจิตได้มีแล้วเหมือนดวงประทีปดับไปฉะนั้น จิตของพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ตรัสรู้นะครับก็น้อมไปในสันติคือพระนิพพานตลอดเวลา แต่ที่ยังคงดำรงเยียวยาอัตภาพไว้จนกระทั่งถึงสี่สิบห้าพรรษาก็เพราะว่าทรงมีพระมหากรุณาต่อสัตว์โลกแต่ว่าจิตใจของพระองค์ก็มุ่งตรงต่อพระนิพพานเพราะฉะนั้นความหวั่นไหวความสะทกสะท้านการที่จะมาเดือดร้อนหรือว่ามาสนใจใส่ใจกับเวทนาของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเลยนะครับเพียงแต่ว่าเยียวยาเอาไว้เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเท่านั้น ท่านพระอานนท์ได้กล่าวคาถานี้ว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกอบด้วยอาการอันประเสริฐทั้งปวงปรินิพพานแล้วในครั้งนั้นได้เกิดอัศจรรย์น่าสะพรึงกลัวและเกิดความขนพองสยองเกล้าแม้กระทั่งท่านพระอานนท์นะครับผู้ที่เป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ว่าท่านก็ยังไม่หมดราคะโทสะโมหะโดยสิ้นเชิงก็ยังมีความขนพองสยองเกล้าแล้วก็บังเกิดกับบุคคลทั่วๆไป เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วบรรดาภิกษุเหล่าพวกที่ยังไม่สิ้นราคะประคองแขนทั้งสองคร่ำครวญอยู่ล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนเท้าขาดรำพันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนัก พระสุคตปรินิพพานเร็วนักพระองค์ผู้มีจักษุในโลกอันตรธานเร็วนัก ส่วนภิกษุที่ปราศจากราคะแล้วมีสติสัมปชัญญะอดกลั้นอยู่ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอข้อนั้นจะหาได้ในสังขารนี้แต่ที่ไหน พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าญาติพวกพ้องของเราถ้าเกิดจะต้องตายไปต่อหน้าเราเราจะมีความรู้สึกอย่างไร ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มีคุณเสมอเหมือนกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่สำหรับคนที่มีปัญญาแล้วก็ซาบซึ้งในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่ยังไม่หมดราคะโทสะโมหะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยที่จะต้องเศร้าโศกร้องไห้เสียใจอาลัยรักต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างนี้นะครับมีโทมนัสจิตกับกุศลจิตเกิดสลับกัน นะสำหรับคนที่มีความจงรักภักดีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากซาบซึ้งในพระคุณมากนะโทมนัสกับกุศลจิตก็จะสลับกันตลอดแต่ถ้าเกิดญาติพวกพ้องพี่น้องของเราตายนะมีแต่อกุศลจิตล้วนๆอ๋อ สลับกันหน่อยหนึ่งก็คือราคะกับโทสะสลับกันนะครับโทมนัสกับโลภะความติดข้องความผูกพันเนี่ยก็จะสลับกันเพราะคิดถึงเขาห่วงหาอาวรณ์ก็โทมนัสแต่ของพระอริยสาวกที่เป็นเสกขบุคคลโสดาบันสกทาคามีหรือว่าปุถุชนที่อบรมไตรสิกขาอยู่ด้วยความรักพระพุทธเจ้านะครับก็จะมีกุศลจิตคิดถึงพระคุณนะโลภะสลับหน่อยหนึ่งก็โทมนัสต่อนะครับ ท่านพระอนุรุทธะก็เตือนภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเลยผู้มีอายุทั้งหลายพวกท่านอย่าได้เศร้าโศกร่ำไรไปเลยเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากสิ่งและบุคคลอันเป็นที่รักที่ชอบใจทั้งสิ้นต้องมีข้อนั้นจะหาได้ในสิ่งและบุคคลอันเป็นที่รักที่ชอบใจนี้แต่ที่ไหนสิ่งใดเกิดแล้วมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วต้องมีความทำลายเป็นธรรมดาความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยดังนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ นะก็พวกเทวดาก็พากันยกโทษกันอยู่ ท่านพระอนุรุทธะก็เตือนนะครับว่าอย่าได้เศร้าโศกร่ำไรร้องไห้เสียใจไปเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วนะคนที่ไม่เจริญอนิจจานุปัสสนาไม่เจริญทุกขานุปัสสนาไม่เจริญอนัตตานุปัสสนาก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือจะประคองสติสัมปชัญญะไว้ไม่ได้แต่ถ้าได้อบรมได้เจริญอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาไว้ดีแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าธรรมดามีอันเกิดขึ้นแล้วมีการดับไปนะแก้วถ้วยชามหม้อทั้งดิบทั้งสุกเนี่ยธรรมดาก็คือจะต้องแตก จะไปห้ามว่าไม่ให้แตกได้อย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าได้ศึกษาได้เรียนรู้ความเป็นจริงไว้แล้วเห็นความเป็นจริงก็เพียงแต่ว่าสลดใจน้อมใจไปในการที่จะมีความเพียรมากขึ้นเท่านั้น นะก็ท่านพระอานนท์ก็ถามท่านพระอนุรุทธะว่าพวกเทวดากระทำไว้ในใจเป็นอย่างไร พระอนุรุทธะก็ตอบว่าอานนท์มีเทวดาบางพวก สำคัญอากาศว่าเป็นแผ่นดิน สยายผมประคองแขนทั้งสองคร่ำครวญอยู่ล้มลงกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนเท้าขาดแล้วรำพันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนักพระสุคตปรินิพพานเร็วนักพระองค์ผู้มีจักษุในโลกอันตรธานเร็วนักส่วนเทวดาที่ปราศจากราคะแล้วมีสติสัมปชัญญะอดกลั้นอยู่ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอข้อนั้นจะหาได้ในสังขารนี้แต่ที่ไหนไม่ใช่แต่พระภิกษุผู้เป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับแม้เทวดานะทั้งที่เป็นปุถุชนก็มีทั้งที่เป็นพระอรหันต์ก็มีก็เศร้าโศกประคองแขนร่ำไรรำพันพวกที่อยู่ในอากาศก็สำคัญว่าอากาศเป็นแผ่นดินก็ล้มลงกลิ้งเกลือกไปมาก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ด้วยอาลัยรักต่อผู้ที่มีคุณหาใครเสมอเหมือนไม่ได้ ลำดับนั้นท่านพระอนุรุทธะและท่านพระอานนท์ยังราตรีที่เหลือนั้นให้ล่วงไปด้วยธรรมีกถาท่านพระอนุรุทธะสั่งท่านพระอานนท์ว่าไปเถิดอานนท์ท่านจงเข้าไปยังเมืองกุสินาราบอกแก่พวกมัลลกษัตริย์เมืองกุสินาราว่าดูก่อนวาสิทธะทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วขอพวกท่านจงทราบการอันควรในบัดนี้เถิด ที่นี่เป็นเขตของเมืองกุสินารานะครับเป็นของพวกเจ้ามัลละมัลลกษัตริย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นที่นี้ที่มกุฏพันธนะเจดีย์นี้ก็คงจะเป็นที่เผาสรีระศพของพระราชานะของมัลลกษัตริย์ทั้งหลายนะครับก็เลยนำจากที่นั้นมาใน นี่ก็คงประมาณสัก สามสี่ กิโลได้มั้งจาก ที่ปรินิพพานนะครับที่สารวโนทยานเนี่ย ป่าสาระนั้นแล้วก็มาถึงที่เนี่ยนะครับ ตรงที่ป่าสาระตรงนั้นก็เป็นสวนป่านะก็จะต้องเดินเข้ามาผ่านเมืองนะครับผ่านเมืองแล้วก็มายังที่นี้นะครับที่เผาสรีระศพเนี่ย ท่านพระนนท์ก็รับคำท่านพระนุรุทธะแล้วก็เข้าไปแจ้งแก่พวกมัลลกษัตริย์นะครับ สมัยนั้นพวกมัลลกษัตริย์เมืองกุสินาราประชุมกันที่สันฐานคารด้วยเรื่องพระปรินิพพานนั้นเขาก็มีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คอยเป็นห่วงคอยที่จะ ฟังข่าวนะครับพวกสตรีของชาวมัลละทั้งหลายเนี่ยก็เข้าไปไหว้ศพพระพุทธเจ้านะครับก็ร้องไห้น้ำตาก็หยดลงไปที่สรีระศพของพระพุทธเจ้า ลำดับนั้นท่านพระนนท์ก็ไปยังสันฐานคารได้บอกแก่เจ้ามัลละเมืองกุสินาราว่าดูก่อนวาสิทธะทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วขอพวกท่านจงสำคัญการอันควรในบัดนี้เถิด เจ้ามัลละโอรสสุนิสาก็คือลูกสะใภ้แล้วก็ประชาบดีฟังคำของท่านพระอานนท์แล้วมีความทุกข์เสียพระทัยเปี่ยมด้วยทุกข์ใจบางพวกก็สยายผมประคองพระหัตถ์ทั้งสองคร่ำครวญล้มลงกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนมีพระบาทขาดแล้วทรงรำพันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนักพระสุคตปรินิพพานเร็วนักพระองค์ผู้มีจักษุในโลกอันตรธานเสียเร็วนัก ครั้งนั้นเจ้ามัลละเมืองกุสินารารับสั่งพวกบุรุษว่าท่านจงเตรียมของหอมดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกชนิดในเมืองกุสินาราให้พร้อมส่วนเจ้ามัลละเมืองกุสินาราถือเอาของหอมดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกชนิดและผ้าห้าร้อยคู่เสด็จไปยังสารวันอันเป็นที่แวะพักของพวกเจ้ามัลละ เสด็จเข้าถึงสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำสักการะเคารพนับถือบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมแล้วก็ของหอมดอกไม้ ดาดเพดานผ้าตกแต่งโรงมณฑลยังวันนั้นให้ล่วงไปด้วยประการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการประโคมนะการถวายดนตรีการฟ้อนรำอะไรนี่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับอันนั้นด้วยศรัทธาด้วยกุศลจิตนะครับแต่ว่าการที่คฤหัสถ์จะมาทำให้กันอย่างนี้ก็ไม่ควร นะเพราะว่าเป็นเหตุที่ทำให้มีความเพลิดเพลินมากกว่าแต่ทำสำหรับพระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าไม่มีความเพลิดเพลินแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาไปถวายพระภิกษุดีไหม นะเครื่องดนตรีเพลิดเพลินอะไรต่างๆถ้ามีจิตแล้วไม่ควรถวาย แต่ถ้าเป็นพระธรรมบูชาพระธรรมด้วยเสียงดนตรีบูชาพระสถูปอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเขาก็ทำกัน พระอรหันต์ก็ไม่มีกิเลสแล้วแต่ก็ไม่เหมาะสมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเยี่ยงอย่างแก่คนรุ่นหลังนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระสถูปอะไรพวกนี้ก็คือคนมีปัญญาเขาก็พอจะพิจารณาออกนะว่า เขาไม่รู้จะทำอะไรถวายอ่ะ นะเขาก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ด้วยกุศลจิตนะเขาก็นำไปบูชาของเราก็บูชาด้วยเสียงระฆังนะด้วยเสียงอะไรใช่ไหมเสียงกลองอะไรพวกนี้ นะสมัยนั้นเขาก็ฟ้อนรำขับร้องเลยนะครับ แต่ก็คงจะเนื่องด้วยความสังเวชนะครับนะสมัยก่อนก็จะมีเพลงที่ทำให้สลดสังเวชอะไรต่างๆบูชาคุณพระรัตนตรัย พวกเจ้ามัลละมีพระดำริว่าการถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าในวันนี้หมดเวลาเสียแล้วพรุ่งนี้พวกเราจักถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้านะก็จัดการตกแต่งพระสรีระศพนะครับก็คือเอาผ้าขาวเนี่ยห้าร้อยคู่มาพัน นะครับทำให้เหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิเลยก็คือจะใส่รางเหล็กนะแล้วก็หล่อด้วยน้ำมันนะแล้วก็จะเอาไปประชุมเพลิงนะครับถวายพระเพลิง ก็จัดไปแล้วก็บูชาสรีระไปผ่านไปวันที่สองวันที่สามก็ยังไม่เสร็จวันที่สี่วันที่ห้าก็ยังไม่เสร็จนะครับก็มีการประดับตกแต่งมีการจัดการสถานที่อะไรต่างๆถึงเจ็ดวันนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ก็ตั้งใจกันพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารามีพระดำริว่า จักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าออกไปภายนอกพระนครถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าทางทักษิณแห่งพระนครนะครับก็ไม่ได้ ถวายพระเพลิงที่สารวโนทยานนะแต่ว่าจะเชิญไปเข้าพระนครแล้วก็ออกไปทางทิศใต้ของพระนครนะครับ สมัยนั้น นะมัลละปาโมกนะหมายถึงว่าเป็นผู้ที่สั่งสอนพวกปาโมกอ่ะคงจะเป็นพราหมณ์นะครับคงจะเป็น พวกที่เป็นแนะนำสั่งสอนพวกกษัตริย์ แปดองค์ทรงสนานเกล้าและทรงนุ่งห่มผ้าใหม่ด้วยทรงดำริว่าเราจักยกพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่อาจยกขึ้นได้นะความจริงแล้วสรีระของพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่หนักเกินสักสองร้อยกิโลนะครับนะถ้ารวมกับรางเหล็กด้วยรวมกับรางด้วยรวมกับผ้าด้วยนะก็คงจะไม่ถึงสองร้อยกิโลถ้าแปดคนนี้ก็ยกได้สบายใช่ไหมสองร้อยกิโลนะ ถ้า คนละกี่กิโล คนละห้าสิบกิโล ใช่ไหม นะคนห้าสิบกิโลก็ยกได้ นะก็ ยี่สิบห้ากิโล เออนะถ้าเกิดสองร้อยกิโลก็คนละยี่สิบห้ากิโลท่านเองแต่ว่ายกไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นเพราะว่าเทวดายังไม่ให้ยก นะครับไม่ได้อัญเชิญเทวดาด้วยเพราะนั้นก็ไม่อนุญาต นะก็ตั้งใจว่านะจะยกพระสรีระของพระพุทธเจ้าก็ไม่อาจยกขึ้นได้ พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่าท่านอนุรุทธะ อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยมัลละปาโมกแปดองค์นี้ผู้สะสงเกล้าแล้วทรงนุ่งห่มผ้าใหม่ด้วยดำริว่าจักยกพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ไม่อาจยกขึ้นได้ พระอนุรุทธะกล่าวว่าดูก่อนวาสิตะทั้งหลายพวกท่านมีความประสงค์อย่างหนึ่งแต่พวกเทวดามีความประสงค์อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรไม่สำเร็จนะครับนะเกิดมีการทำสิ่งใดที่เนื่องด้วยพระรัตนตรัยและทำให้สำเร็จก็อย่าลืมคิดถึงเทวดา นะเพราะว่าเอ้าอัญเชิญเทวดาด้วยหรือเปล่าเทวดาประสงค์อย่างนี้หรือเปล่านะนั้นถ้าเกิดทำอะไรไม่สำเร็จก็ให้ทำใหม่ นะทำใหม่ก็อัญเชิญเทวดานะครับ เจ้ามัลละก็ถามว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพวกเทวดามีความประสงค์อย่างไร พระอนุรุทธะก็กล่าวว่าดูก่อนวาสิทธะทั้งหลายพวกท่านมีความประสงค์จักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปภายนอกพระนครถวายพระเพลิงทางทิศทักษิณแห่งพระนครแต่เทวดามีความประสงค์ว่าจักเชิญไปทางทิศอุดรแห่งพระนครแล้วเข้าสู่พระนครโดยทวารทิศอุดร เชิญท่านไปท่ามกลางพระนครแล้วออกโดยทวารทิศบุรพาแล้วถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มกุฏพันธนะเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละทางทิศบุรพาแห่งพระนครเพราะฉะนั้นมกุฏพันธนะเจดีย์เนี่ยเขามีอยู่เดิมแล้วนะครับเขามีอยู่เดิมแล้วเพียงแต่ว่าจะอัญเชิญพระสรีระของพระพุทธเจ้านี่มา ถวายพระเพลิงที่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีจุดประสงค์คนละอย่างกัน เจ้ามัลละก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิด สมัยนั้นเมืองกุสินาราดารดาษไปด้วยดอกมณฑารพโดยถ่องแถวประมาณแค่เข่าจนตลอดที่ต่อแห่งเรือนบ่อของโสโครกและกองหยากเยื่อ นะก็เต็มไปด้วยดอกมณฑารพนะครับดอกมณฑารพนี่เป็นดอกไม้สวรรค์เป็นดอกไม้ทิพย์นะนะดอกใหญ่มากสามารถเอามาถือเป็นร่มได้เลยนะครับก็ตกลงมาเป็นถ่องแถวจนทั้งท่วมถึงหัวเข่าเลยนะครับเทวดาก็พากันนำมาบูชาพระสรีระของพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นพวกเทวดาและพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารากระทำการสักการะเคารพนับถือบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดอกไม้ของหอมทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์เชิญพระสรีระศพไปทางทิศอุดรแห่งพระนครแล้วเชิญไปสู่พระนครโดยทวารทิศอุดรเชิญไปท่ามกลางนครแล้ว ออกไปโดยทวารทิศบุรพาก็คือทิศตะวันออก แล้ววางพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าณมกุฏพันธนะเจดีย์ก็คือณที่นี้นะครับที่เรากำลังจะสักการะบูชากันอยู่เป็นของพวกเจ้ามละ ทางทิศบุรพาแห่งพระนคร ในชินมหานิทานนะก็อันนี้ก็เป็นคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งนะกล่าวไว้ว่าเมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกเขานำมาอย่างนี้ภรรยาของพันธุระเสนาบดีชื่อว่ามัลลิกาจำได้ไหม นะที่พันธุระเสนาบดีพาไปดื่มน้ำนะที่เขาจะอภิเษกกับพวกเจ้าฤชวีนะครับ นางมี เครื่องระดามหาปราสาทเหมือนกันหญิงที่มีเครื่องระดามหาปราสาทเนี่ยจะมีสาม นะพระนางวิสาขาองค์หนึ่งนางมาริกาภริยาของเสนาบดีพันธุระองค์หนึ่งแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นเจ้าหญิงต่างแดนชื่ออะไรจะไม่ได้ มีสามองค์เท่านั้นนะในครั้งพุทธกาลนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยคงจะต้องมีหลายคนเพราะว่าถวายผ้าไตรจีวรกันเยอะ ก็พลอยอนุโมทนากับแกด้วยนะจะได้มีส่วนเอี่ยวด้วย นะครับ ก็สตรีผู้ถวายผ้าไตรจีวรนะครับอานิสงส์ของการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระรัตนตรัยหรือว่าพระสงฆ์ทั้งหลายก็คือจะได้เครื่องระดามหาปราสาท แต่ถ้าบุรุษถวายไตรจีวรจะได้ไตรจีวรสำเร็จด้วยฤทธิ์ นะครับ ผู้หญิงก็ต้องปรารถนาเป็นผู้ชายก่อน นะถ้าถวายแล้วจึงจะมีบาตรจีวรสำเร็จด้วยฤทธิ์นะแต่ถ้าตอนนี้ถวายไปมาเกิดเป็นผู้หญิงก็ได้เครื่องระดามหาปราสาทไปก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าได้เครื่องระดามหาปราสาทแล้วเอาไปทำอะไรนะครับมันขึ้นอยู่กับตรงนั้นนะเพราะว่าอย่างในพระนางวิสาขานี่ถวายสงฆ์สร้างวิหารนะ สร้างปุพพารามนะของนางมัลลิกานี้ เป็นภรรยาของพันธุลเสนาบดีนะครับชื่อมัลลิกาทราบว่าเขานำพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก็คิดว่าเราจักนำเครื่องประดับชื่อมหาระดาปราสาทเช่นเดียวกับเครื่องประดับของนางวิสาขา